บทที่ 17 สมองเปลี่ยนได้ถ้าใจกล้าเปลี่ยน สมองไม่ใช่แค่ก้อนเนื้อในกะโหลก แต่มันคือโรงงานผลิต ความเป็นไปได้ใหม่ ที่เปิดเครื่องเมื่อใจเรายอมออกจาก Comfort Zone Neuroplasticity ไม่ใช่ศัพท์ยาก แต่มันคือข่าวดีของชีวิต ที่ไม่อยากติดลูปเดิม 1. นิสัยเราแบบนี้แหละ อาจเป็นแค่ข้ออ้างของสมองที่ขี้เกียจเปลี่ยน เคยได้ยินไหมว่า นิสัยคนไม่เปลี่ยนหรอก จริงๆ แล้ว มันคือนิสัยของสมองที่ยังไม่ได้ถูกกระตุ้นให้เปลี่ยนต่างหาก สมองของเรามีคุณสมบัติพิเศษที่เรียกว่า Neuroplasticity แปลแบบตรงตัวคือ ความยืดหยุ่นของระบบประสาท พูดง่ายๆ คือ สมองสามารถสร้างสายไฟใหม่ เปลี่ยนวงจรเดิมๆ และเรียนรู้ทักษะใหม่ได้ตลอดชีวิต ใช่แล้ว แม้จะอายุ 60 ก็ยังสามารถเปลี่ยนนิสัยคิดลบ เป็นนิสัยคิดสร้างได้ 2. เมื่อคุณคิดบ่อย สมองจะสร้างทางด่วนใหม่ให้ความคิดนั้น สมองไม่รู้ว่าความคิดนั้นดีหรือร้าย มันแค่คิดตามที่คุณสั่ง และยิ่งคุณคิดแบบเดิมๆบ่อยเท่าไหร่ สมองจะเชื่อมวงจรให้มันง่ายขึ้น เหมือนถนนที่ขับผ่านทุกวันจน GPS ยังงงว่า เอ๊ะ นี่นายยังอยู่ตรงนี้อีกหรอ ถ้าคุณคิดว่าเราทำไม่ได้หรอก เราไม่มีค่า เขาเกลียดเราแน่ ๆ สมองก็จะคอยเปิด playlist นี้อัตโนมัติ เหมือนติดโหมด repeat ในสมาร์ทโฟน โดยไม่มีปุ่ม shuffle 3. ข่าวดี แค่เปลี่ยนความคิด ก็เปลี่ยนโครงข่ายสมองได้ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัย Harvard และ Stanford พบว่าการฝึก mindfulness และเจตนาบวกติดต่อกันเพียงไม่กี่สัปดาห์ สามารถทำให้สมองส่วน prefrontal cortex ศูนย์ควบคุมตัดสินใจ แข็งแรงขึ้น และทำให้วงจรลบในสมองอ่อนแรงลง อีกตัวอย่างที่น่าทึ่งคือ การเล่นดนตรี การเรียนรู้ภาษาใหม่ หรือแม้แต่การฝึกโยคะ สิ่งเหล่านี้ล้วนกระตุ้นให้สมองสร้างทางเดินใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน สมองนี่มันสายผจญภัยเงียบ ๆ เลยนะ 4. ใจคือรีโมท สมองคือทีวี ถ้าไม่เปลี่ยนช่อง สมองก็เล่นซ้ำ หลายคนคิดว่าสมองเปลี่ยนได้เองตามอายุหรือประสบการณ์ แต่ความจริงคือ ใจต่างหากที่กดรีโมท ถ้าคุณกล้าเลือกคิดใหม่ รู้สึกใหม่ หรือลองเสี่ยงแบบใหม่ สมองก็จะเริ่มเปลี่ยนช่อง เปลี่ยนภาพ เปลี่ยนชีวิต แต่ถ้าใจไม่กล้าเปลี่ยน สมองก็จะงงว่า เอ้า เล่นเรื่องเดิมทุกวันหรอ 5. วิธีเปลี่ยนสมองด้วยการฝึกใจแบบลงมือจริง A. ฝึก mindfulness 10 นาทีต่อวัน จับความคิดที่ผ่านเข้ามา ไม่ต้องไล่ ไม่ต้องเก็บ แค่เห็นแล้วปล่อย แบบนี้สมองจะเริ่มหยุดวงจร คิดอัตโนมัติ B. ตั้งเจตนาบวกที่กล้าพอจะเชื่อ เช่น ฉันกำลังเรียนรู้ที่จะมั่นใจในตัวเอง ไม่ต้องพูดเกินจริงจนสมองขำ เอาแบบพอเชื่อได้ก่อน C. หัดทำสิ่งที่เคยกลัวเล็กๆ ทุกวัน เพราะทุกครั้งที่เรากล้า สมองจะเขียนไฟล์ใหม่ชื่อว่า เราทำได้นะ ไม่เห็นตายเลย 6. Neuroplasticity เท่ากับ อนาคตเขียนได้ใหม่ ด้วยลายมือของเราเอง สุดท้ายแล้ว ความมหัศจรรย์ของสมองไม่ใช่เพราะมันฉลาดหรือซับซ้อน แต่เพราะมันยอมเปลี่ยนเมื่อคุณยอมเริ่ม มันไม่สนว่าคุณเคยคิดลบมา 10 ปี มันแค่รอให้คุณคิดใหม่ 10 วัน แล้วมันจะเริ่มวางรางใหม่ให้ทันที สรุป Neuroplasticity ไม่ใช่ศัพท์วิทยาศาสตร์สุดล้ำ แต่มันคือโอกาสที่สมองให้เราในทุกวินาทีที่ยังหายใจ ดังนั้น ถ้าคุณเริ่มเลือกใหม่ในวันนี้ สมองจะไม่ถามว่าทำไมเพิ่งมาเปลี่ยน แต่มันจะตอบทันทีว่า ดีเลย เราไปด้วยกันเถอะ